ไม่ได้ก็ช่วยโหวตต่อนะคะ จนถึงวันสุดท้ายก็ พาหนูไปถึงดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับ Popular Vote ในคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 17 ขยายเวลาโหวตไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้ รักใครชอบใครโหวตกันได้กับ 3 ช่องทางหลัก ทาง SMS 4240666 6 บาทต่อครั้งค่ะ โดยให้พิมพ์รหัสสาขา Popular Vote KA 1-7 เว้นวรรคตามด้วยชื่อศิลปิน นักแสดงภาพยนตร์ซีรีส์ละครเน็ตไอดอลและอินฟลูเอนเซอร์ที่คุณผู้ชมต้องการโหวตส่วนทางเว็บไซต์คมชัดลึก .net นั้น เปิดให้โหวตฟรี ส่วนการโหวตทาง Facebook คมชัดลึกอวอร์ดจะนับคะแนนจากอีโมจิเท่านั้นค่ะ เปิดรับคะแนนโหวตวันนี้ และปิดรับคะแนนโหวตในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่คมชัดลึก .net ค่ะ